กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพลไกลสังคม
สนับสนุนโดยสารปรับปรุงดินกอแก้วโกแคทวัน สูตรมหัศจรรย์ชนิดเม็ดกอแก้วนาโนชนิดน้ำช่วยเพิ่มผลผลิต ป้องกันโรคป้องกันแมลงได้อย่างสมบูรณ์แบบ และกอแก้วนาโนชนิดแคปซูลหนึ่งไร่ใช้หนึ่งเม็ดใช้ไม่ดียินดีคืนเงิน สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรกรตัวอย่าง วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ครับ ไปดูสวนมะนาว มะนาวที่นี่มีทั้งมะนาวแป้นพิจิตรมะนาวแป้นทวาย และมะนาวไร้เม็ด เขาจะมีวิธีป้องกันโรคแคงเกอร์ และทำให้ออกนอกฤดูได้อย่างไรนั้น ไปชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมธนโรจน์จันทรโชติวิสิทธิ์ครับในรายการเกษตรกรตัวอย่างครับวันนี้ครับผมจะนำคุณผู้ชมมาทางภาคเหนือครับมาดูสวนมะนาวของเกษตรกรในเขตอำเภอ
พร้าว
พร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งปลูกมะนาวไว้ นับสิบไร่นะครับและที่สำคัญคือเป็นมะนาวที่ได้ใช้สารสกัดอินทรีย์กอแก้วนาโนทั้งชนิดน้ำและก็ชนิดแคปซูลครับที่เรียกว่าสองเกลอมหัศจรรย์ครับผลของการใช้นั้นเป็นอย่างไรเรามาฟังเสียงจากคนดูแลกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดหนึ่งครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสุภาพจันทิพย์นะครับเป็นคนดูแลสวนที่นี่นะครับ
คุณสุภาพ
ครับผม
เป็นผู้รับผิดชอบดูแลสวนมะนาว
ครับ ครับ
มะนาวนี่ปลูกไว้ทั้งหมดนี่กี่ไร่ครับเนี่ย
ประมาณสิบไร่ครับ
ประมาณสิบไร่โอ้โหแต่ดูเหมือนเยอะนะ
ครับ
เยอะมาก
ครับ
ครับเป็นพันธุ์อะไรครับ
มีมะนาวแป้น
เป็น
ครับ
ครับแป้นแล้วก็มีพันธุ์ เขาเรียกว่าอะไรไรเม็ด
หลายเม็ด
อ่า
มะนาวแป้นและก็มะนาวไร้เม็ด
ครับผม
นะฮะปลูกมานานยังนี่อายุของมะนาวตอนนี้
สามปีครึ่งครับ
สามปีครึ่ง
ครับผม
จริงๆแล้วมะนาวเนี่ยมันเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตั้งแต่อายุขนาดไหน
ปลูกเริ่มแรกปลูกมันต้องประมาณสองปีฮะเก็บลูกได้
ประมาณสองปีแล้วก่อนหน้านั้นมันออกไหมล่ะ
ครับ ออกครับปลูกปุ๊บมันก็ออกละออกออกลูกครับ
ปลูกปลูกปุ๊บก็ออกอะ
ครับผม
เนื่องจากเราเอาเอากิ่งตอนมาปลูกใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็จะออกลูกเร็วขึ้นแต่ว่าไม่เก็บ
ครับ ไม่เก็บเราเอาลูกทิ้งไว้
ยังไม่เก็บไว้ เด็ดลูกทิ้งเลยเพื่อ
ครับ เพื่อให้ต้นสมบูรณ์
อ๋อเพื่อให้ต้นสมบูรณ์ขึ้น ครับหลังจากนั้นพออายุได้ประมาณสักสองปี
สองปี
ถึงจะได้เก็บผลผลิตขาย
เก็บผลผลิต ครับผม
ทีนี้การดูแลล่ะ การให้ปุ๋ยการดูแลการ ฉีดยาบำรุงอะไรต่างๆ
ครับปุ๋ยก็ประมาณครึ่งครึ่งเดือนนะให้ครั้งหนึ่งแต่ยาพ่น อินทรีย์
ครับ
ก็ประมาณเจ็ดวันพ่น
อ๋อเจ็ด
ครับผม
ถึงสิบวัน
ครับ
ใช้ กอแก้วนาโน
กอแก้วนาโนครับ
อัตราการใช้
ครับ
มีหลายท่านที่ปลูกมะนาวแล้วบอกเอ๊ะกับมะนาวเนี่ยเขาใช้กันยังไง
ครับ
บอกนิดหนึ่ง
ครับมะนาวนี่ก็ใช้ถังสองร้อยลิตรนะครับใช้อยู่สามแคปซูล
ครับ สามแคปซูล
ครับ
กับน้ำสองร้อยลิตร
ครับผม
ชนิดน้ำกอแก้วน้ำ
ครับน้ำก็ประมาณร้อยซีซี
ร้อยซีซี
ครับผม
นะครับกับถังน้ำสองร้อยลิตร
สองร้อยลิตร
สองร้อยลิตร
อืมแล้วก็สามแคปซูล
สามแคปซูลอัดหนัก
สามแคปซูล
ฉีดได้มากน้อยแค่ไหนในพื้นที่ ถังสองร้อยลิตรเนี่ย
หก หกถังหกถังนี้พ่นสิบไร่อะ
หกถัง
ครับพันสองร้อยลิตร
นี่ของแท้เลย
ครับผม
สิบถังพื้นที่สิบไร่เนี่ยใช้หกถัง ถังละสามเม็ดใช่ไหม
ครับถังละสามเม็ดครับ
ถังละสามเม็ดกับหนึ่งร้อยซีซี
หนึ่งร้อยซีซี
ครับผม
ครับก็เท่ากับ สามสี่ร้อยบาท
สามร้อยอ่าสามสี่ร้อยบาท
อ่าสามร้อยกว่าบาทต่อครั้งในการฉีดเจ็ดถึงสิบวันฉีดครั้งหนึ่ง
ครับผม ครับ ครับ
หลังจากฉีดแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ ดูก็ดอก เห็นเห็นเห็นดอกมันขึ้นเยอะครับแล้วก็ลูก
อืม การติดลูกกับการติดดอกที่ที่ผมเดินดูมาเมื่อกี้เนี่ยมีทั้งลูกมีทั้งดอกอยู่เนี่ย
ลูกก็ ครับ
นี่ได้มีเทคนิคมีวิธีการทำให้มีออกดอกตลอดทั้งปีไหม
ก็
กับแก้วอย่างเดียว
ที่จริงๆเนี่ยจะให้ให้ออกนอกฤดู
ที่จริงนะอยากจะให้ออกนอกฤดู
ครับ
ตอนนี้เนี่ยปลายเดือนกุมภานะถือว่านอกฤดูหรือยังครับเนี่ย
ถ้ามัน
ลูกที่ยังเก็บได้ก็ยังมีอยู่
ครับที่มัน ที่มันออกดอกมันจะอยู่ในฤดูของมันครับมันเป็นหลงหลงออกในฤดูของมัน
ครับ หลงออกในฤดูของมัน
อ่ะที่จริงนี่
ครับอ่ะไหนยังยังไงเอ่ย
ไอไอที่เห็นลูกนี่จะเป็นให้มันออกนอกฤดูครับ
ลูกเนี้ยนี่จะเก็บได้อีกเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ประมาณเมษาครับ
เอาเมษามันก็เป็นเรื่องดีดิ
ครับ
เขาบอกว่ามันมะนาวหน้าแรงนี่จะแพงใช่ไหม
แพงครับ
แต่เนี่ยรุ่นนี้อย่างเงี้ยจะออกตอนเมษาจะเก็บได้เมษาพอดีก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
ครับ
ครับและที่ดอกที่กำลังติดอยู่
ดอกนี่มันเป็นในฤดูของมัน
อ๋อนี่เป็นในฤดู
ครับ
นะครับที่เห็นมาเนี่ยลูกนี่ยังมีอยู่เยอะเลย
ครับ
นะครับการใช้กอแก้วเนี่ยมันมีผลช่วยให้การติดลูกเพิ่มขึ้นไหมหรือว่าทำให้มันมีความสมบูรณ์เพิ่มขึ้นไหม
ก็ รู้สึกมันจะติดดอกเยอะครับ
ติดดอกเยอะขึ้น
ครับ
ครับก็อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นนะเนี่ยมีดอกที่กำลังบานมีลูกเล็กๆที่ติดแล้วโอ้โหติดเป็นเป็นกระจุกเลยก็ว่าได้ นะครับ
และข้อดีอีกอย่าง
โอ้เยอะมาก ครับ
ไม่มีโรคแคงเคอร์
ไม่มีแคงเกอร์
ดูดูฮะไม่มีแคงเคอร์
เอ อลูกกลมเกลี้ยงอ่าไม่มีแคงเกอร์เป็นอย่างนี้ทั้งหมดไหม
ครับเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยครับ
พาคุณสุภาพพาผมเดินชมนิดหนึ่ง
ครับ
อยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่า กอแก้วนาโนใช้กับมะนาวแล้วเนี่ยผลออกมาเนี่ยดียังไงบ้างอ่ะเชิญเลยครับไปทางไหนดี
อ๋อ
พาเดินชมนิดหนึ่งมีมีกี่พันปลูกไว้ทั้งหมด
หนึ่งมีหนึ่งพันหนึ่งร้อยต้นครับ
มีหนึ่งพันหนึ่งร้อยต้นมีกี่ชนิดสายพันธุ์
ครับ มีอยู่
มีพัน
พันไร้เม็ด
มะลายเม็ดกับ
ครับมะนาวแป้น
เอ่อมะนาวเอาไปดูดิ
แป้นพิจิตรกับแป้นทวาย
เอาละนี่แหละอยากจะดูบางคนปลูกไม่เหมือนกัน
ฮะ
เอาไปทางไหนมั่งครับ
ฮะเดิน
ทางไหนดี
ทางไหนมะนาวแป้นได้มะนาวมะนาว
ไป
เอาเดินไปทางโน้นนะฮะ
เอาไปทางโน้นเอามาเลย
มะนาวไร้เม็ด
อ่ามะนาวลายเม็ดเอาไปดูมะนาวลายเม็ดกันครับคุณผู้ชมครับ
ดูดูต้นเล็กๆยังออกเลยอาจารย์
อ่ะต้นนี้นี่พันธุ์อะไรเนี่ย
อันนี้มะนาว แป้นพิจิตรครับ
แป้นพิจิตรคุณผู้ชมครับนี่แป้นพิจิตรโอ้โหนี่มันเป็นข้อดีของแป้นพิจิตรหรือเปล่า
เป็นพิจิตร
ที่ทำไมต้นเล็กๆทำไมลูกเยอะจังอะ
ฮะ
ฮะ
โอ้โห
โอ้โหนี่ทั้งลูกทั้งดอกทั้งอะไรติดเต็มไปหมด อ่ะเชิญเลยครับไม่ต้องแวะนาน
ไม่ต้อง
<laughs> มันมีเยอะพื้นที่สิบไร่เดี๋ยวจะเดิน <laughs> ไม่หมด แป้นพิจิตรอย่างนี้แป้นพิจิตรใช่ไหม
ครับ
อืม
นี่ออกเมษาหมดเลย
โอ้โหนี่
ออกเมษา
ออก
มีนาเมษา
อ๋อที่ยังเป็นลูกเนี่ยโอ้โหนี่ยังดอกก็ยังติดอยู่เลยครับ
ครับ
ลูกเล็กลูกโตเนี่ยเนี่ยนี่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 ดอกนะครับคุณผู้ชมนี่ลูกอีกนี่ฮะยังติดอยู่เนี่ย ลูกเล็กๆเนี่ยนี่นี่มีดอกติดอยู่เห็นไหมออกทั้งช่อเลย
ทำไมออก
นี่ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
ผมฉีดไปประมาณสามครั้งครับ
นี่ประมาณสามครั้งแล้วโอ้
สามถึงสี่ครั้งนะฮะ
สามถึงสี่ครั้งโอ้โหนี่ด้านนี้ โอ้โหนี่ดีเจมาจับอะไรแล้วเนี่ย
เหมือนไม่ใช่มะนาว
โอ
โอ้ออกจ้ริงๆเลยนะ
อ่าฮะโอ้โหนี่มันเป็นกระจุกอย่างนี้เลย
โอ้โห
อันนี้จะเป็นพันธุ์ทวาย
พันทวาย
ครับถ้าทวายนี่มันจะเป็นกระจุก
อ๋อ
ฮะมันจะออกเป็นกระจุก
อ๋อพัน
อ๋อ
แต่
ทวาย
ไอ้โรคแคนเคอร์จะชอบหน่อยต้นนี้
อ๋อ
อ่าแต่ใช้กอแก้วนาโนไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
นี่ไงดูได้ลูกกลมเกลี้ยงลูกสวยงามดูดินี่ยังมีการตอนกิ่งเขาอีกนะ
อ่า ครับตอน
จะขยายพันธุ์อีกอ่ะไปทางไหนดี
ฮะ
ไปไหนครับ เยอะเหลือเกิน
อ่ะนี่นี่อะไรเนี่ย
นี่พันอะไรไม่รู้
ไอ ไอ้นี่ใช่ไหมที่
อันนี้เอามาลองปลูกเฉยๆ
ครับ โอ้
เขามาให้ปลูก
ไอ้นี่ ไอ้นี่มันมะนาวหรืออะไรครับเนี่ย
มะนาวครับ
โอ้ อันนี้ละมั่งที่ว่าเป็นที่เขาใช้
พานเอเลี่ยนมานะ
ใช้
เอเลี่ยนมีตรงโน้น
อ่า
อ๋อแล้วอีกอีกพันหนึ่งใช่ไหม
ฮะ
อ๋อที่บอกว่าเลมอนไอ้ไอ้ไอ้นี่หรือเปล่าครับเนี่ย
เลมอนเลมอน
ครับเลมอนเลมอนใช่ไหม
ใช่มะนาวฝรั่งมะนาวฝรั่ง
อ่าเป็นมะนาวฝรั่งอ๋อ
กินผลเหลืองกินผลเหลือง
เหรอกินสุกเหมือนเหมือนส้มใช่ไหม
ครับกินสุกครับ
อ๋อนี่นี่ต้องมาดูด้านนี้ โหปลูกว่าหลายพันจริงๆนี่ นี่นี่นี่ยังไม่โตใช่ไหม
ยังไม่โตครับ
ยังยังนี่ยังเล็กอยู่นี่ยังแข็งอยู่ต้องรอให้สุกต้องรอให้โตโตนี่ผมจะโตขนาดไหนฮะ น่าจะ
อันนี้น่าจะขนาดนี้ฮะโต
ครับโอ้โห ครับเอาเอาเอาด้านโน้นไปดูด้านโน้นนี่นี่นี่ลูกนี่นี่คุณผู้ชมฮะนี่อยากให้ดูขณะที่ลูกยังโตอยู่ นี่ก็เพิ่งจะติด นี่ก็เพิ่งจะมีดอก โอ้โหนี่ออกทั้งปี
ครับออกทั้งปีครับ
นี่คือข้อดีของกอแก้วนาโน
ครับ
ฉีดเนี่ยมะนาวเนี่ยไม่ต้องทำนอกฤดูมันจะออกต่อเนื่องกันทั้งปีเก็บได้ตลอด
ใช่ครับ ครับ
โอ้โหเนี่ยยังเห็นได้ชัดเจนเลยครับมะนาวเนี่ยลูกนี่โตขึ้นมาหน่อยหนึ่งไอ้นี่ยังเล็กอยู่เล็กลงมานี่กำลังดอกกำลังบานกำลังตูมโอ้โหนี่มีเยอะไปหมดเลยอ่ะ นี่ฉีดไป สามถึงสี่ครั้ง
สี่ครั้งครับ
สี่ครั้ง
ครับผม
โอเคครับอ้าวไปทางอื่น โหต้นนี้นี่ดอกเนี่ย ดอกขาวยังกับดอกมะลิเลย
ผมก็ยังไม่ต้องถ่าย
โอ้โหนี่ดอกเยอะมาก นะ
มันติดอยู่ปุ้ย
ไม่ใช่เยอะแต่ดอกนะยังมีลูกลูกก็ยังมีอยู่ข้างในฮะที่จะเก็บเมษารุ่นที่จะเก็บเมษาก็ยังมีอยู่ อ๋อนี่ลายเม็ดครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหนี่ลายเม็ดแล้วลูกดูนี่ดกมี มีทั้งลูกมีทั้งดอกโอ้โหนี่ นี่นี่ถ้าดูเนี่ยที่กำลังติดติดดอกอยู่คุณผู้ชมฮะ นี่กำลังติดลูกอยู่ นี่เลยครับ ที่ออกมาต่อเนื่อง โอ้ <coughs> โหนี่เยอะเยอะ
เยอะครับ
ครับเยอะโอ้โหเยอะนี่ติดดอก เยอะมาก <coughs> มีทั้งลูกมีทั้งดอก พร้อมกัน
ครับ
อืมเป็นมะนาวพันธุ์ลายเม็ด
หลายเม็ด
อืม
เมื่อก่อนนี้ไม่ได้ใช้นี่ลูกไม่เยอะนะฮะ
เมื่อก่อนเนี่ยที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยนะ
ครับ ครับมีไม่ค่อยเยอะ
เมื่อสองเดือนสามเดือนสองเดือนกว่าๆที่ผ่านมา
ครับ ครับ
ยังไม่เยอะเท่านี้
ครับ
พอพ่นกอแก้วไปแล้ว
ตั้งแต่ฉีดกอแก้วมาเนี่ยติดลูกมาเนี่ยฮะ
ก็ ก็ดอก ติดลูกติดดอกเยอะ
ครับจริงๆแล้วผมก็บอกอยู่ตลอดว่ามะนาวเนี่ยถ้าหากว่าต้องการทำนอกฤดูไม่ต้องไปเร่งอย่างอื่นเลยครับใช้กอแก้วนาโนฉีดเป็นระยะระยะ ผลมันก็จะออกมาอย่างเงี้ยติดลูกมาตลอดทั้งปี
ครับ
มีทั้งลูกมีทั้งดอกออกเก็บได้ตลอดอ่ะเชิญด้านอื่นเลยครับ ไปดูต้นอื่นมั่ง แต่ในโซนนี้นี่เป็นมะนาวลายเม็ดใช่ไหม
มะนาว
เพราะดูดูตามทรงพุ่มแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
นี่ ครับ หลายเม็ด
โอ้โห ขอแวะนิดหนึ่งอืมนี่ดอกออกมาเป็นช่อเป็นพวงดีจริงนะ โอ้โหนี่ก็เป็นมะนาวลายเม็ดเหมือนกัน
ครับหลายเม็ด
อ๋อตาหิติ โอ้โหนี่ลูกเยอะมาก มีดอกมีลูกมีช่อ
ทุกปีมันออกดอกไม่เยอะขนาดนี้ฮะ
โอ้ปีนี้ออกเยอะ
ปีนี้ออกเยอะ ครับ
สงสัยไหมทำไมมันเยอะ
ก็ <laughs>
<laughs> สงสัย
ก็
ทำไมมันติดเยอะเนี่ยอ่ะอยากจะนี่เห็นด้านนี้เลย
ครับผม
โอ้โหนี่ ดูได้ครับ อยากให้กล้องเข้ามาดูใกล้ๆเลยครับนี่ดูลูกเล็ก ดอกกำลังบานดอกที่ยังไม่บาน โอ้โหนี่ยังกระกาฝากเลยเนี่ยโอ้โหนี่เป็นช่อเป็นพวงหมดเลยฮะ มะนาวลายเม็ด อือหือ โอ้โห กล้องจับเลยครับนี่ดูนี่เลย โอ้โหนี่เลยครับดูนี่เป็นช่อ โอ้โหนี่ลูกเล็กลูกน้อยโอ้โหนี่ดอกนี่ติดติดติดเป็นพวงเลยนะครับเนี่ย โอ้เยอะมาก อือหือ โอเคเลยครับอ่ะเดินต่อ
ครับ
สิบไร่เดี๋ยวจะไม่หมด โอ้ นี่ นี่ นี่ส้มโอนี่กิ่งจะเอาไม่อยู่แล้วครับ <laughs> นี่ดูดูดูต้นนี้นี่ โหนี่ส้มโอที่เขาติดมา
ครับ
ไม่ได้ตั้งใจปลูกหรอก
ใช่
มันมาเอง <laughs> นึกว่าเป็นมะนาวที่ไหนได้กลายเป็นส้มโอโอ้โหนี่กิ่งเกินห้อย ดอกเต็มต้นเลยครับคุณผู้ชม
ครับ ไม่เคยเห็นส้มโอดอกเยอะขนาดนี้
นี่ โอ้โหนี่มาดูมุมด้านนี้นี่โอ้โหนี่ทั้งที่บานและไม่บานนี่ โอ้โหนี่เยอะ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  นี่ไม่ได้ตั้งใจปลูก
ไม่ได้
ไม่ได้ตั้งใจคือมันติดมา
<laughs> ไม่ได้ครับไม่ได้ตั้งใจติดมา
สวนมะนาวแต่กลายเป็นส้มโอซะต้น
ครับ ส้มโอ
<laughs> อ่ะไปต่อ
มาดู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 
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
ดูจนหักกิ่งจะหักหมดละ
ไอ้นี่ก็คือ
หักหมดละ
โอ้โห
ดูเนี่ยดูเนี่ย
อือหือ
เดี๋ยวนะครับ
โหเป็นพวง
เป็นพวงมะนาว <laughs> นี่แหละพวง
ลายเม็ด
ครับหลายเม็ด
มะนาว
ลายเม็ดอื
โอ้โห
อ
เพราะเจ้าสองเกลอเนี่ยทำให้เป็นพวงนี่
โอ้โหนี่ กิ่งเกิงโอ้โหจะหักจะห้อย
โอ้จะหักแล้วนะหักแล้ว
โอ้โหนี่ นี่แทบจะรับน้ำหนักกันไม่ไหว
ครับ
นะฮะคุณผู้ชมฮะเห็นไหม ออกมาในแทบจะรับน้ำหนักไม่ไหว
นี่ไม่ไหวแล้วนะ
อืมครับดกดก ดกจนเกินเหตุ
ใช่ครับดก
ครับ โอ้โหดูต้นโน้นมองไกลๆเลยครับนี่ นี่มองไกลๆได้เลยไม่ต้อง
จะจะหักแล้วนะ
ไม่ต้องมาดูใกล้ๆเลยโอ้โหนี่ นี่ครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โหนี่ดกมาก พื้นที่ทั้งหมดประมาณสิบไร่
สิบไร่ครับ
ไม่ต้องเดินแล้ว ผมว่าเริ่มจะ
<laughs> ไม่
<laughs> ไปทางไหนก็เหมือนกันอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เนี่ยจะหักแล้วนะกิ่งตัวเล็กนะ
เห็นเต็ม ครับอ่าอ่าอ่า โอเคเดี๋ยวคุยกันอีกนิดนึง
ครับ
เหนื่อย นะครับไม่ต้องเดินเยอะ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
อืมโอ้โหนี่เยอะแยะหมด เป็นไงมั่งหลังจากที่เราได้ใช้ กอแก้วนาโนกับทั้งพืชผักต่างๆนะทั้งมะเขือเทศทั้งนาข้าวทั้งเบบี้บรอกโคลี่นะครับแล้วก็ทั้งมะนาว
ครับ
ผลออกมาพอใจไหมเนี่ย
พอใจครับ
อืมสุดยอด
ประหยัดต้นทุน
ประหยัดต้นทุน
ครับ
ที่สำคัญคือโรคต่างๆพวกแคนเกอร์ก็
ก็
แทบจะ
ไม่มี
ไม่มีเลย
แทบจะไม่มีเลย
อื
คนปลูกมะนาวในกลัวที่สุดอะแข็งเคอร์
ม แคนเกอร์นี่กลัวที่สุดแล้ว
กลัวที่สุดน่ากลัว
แต่ว่าที่นี่นะครับพื้นที่สิบไร่ใช้กอแก้วนาโนนะครับไม่มีแคนเกอร์รบกวน
ไม่มีแข็งเคอร์
ครับอยากให้คุณสุภาพฝากถึงคุณผู้ชมนิดหนึ่งครับที่ต้องการปลูกมะนาวหรือว่ากำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่จะใช้กับสวนมะนาวเชิญเลยครับ
ครับก็ ท่านที่ปลูกสวนมะนาวก็ อย่าลืมใช้กอแก้วนาโนนะครับใช้แล้วดีปลอดภัย
ครับ อืม อืมปลอดภัย
ครับแล้วลดต้นทุน
ลดต้นทุน
ครับ
ผลผลิตก็ดกก็อย่างที่เห็นอยู่
ดกลูกดก
ที่แน่ใช้ไม่เห็นผลบริษัทคืนตังค์ด้วยนะครับแต่นี้ไม่เอาไม่ได้คืนนาทีเลย
ครับ <laughs> ครับ
ดีเจครับคุณมารุต
ครับ ครับ
นะมาเดินชมสวนกับผมเป็นยังไงมั่งที่เห็นมา
ครับ มันประทับใจจนไม่รู้จะบอกอะไร
มีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมครับ
ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับไว้ใจได้เลยนะครับกอแก้วนาโนนะครับท่านใช้ที่อื่นไม่เห็นผลมาที่นี่นะครับเห็นผลได้เลยนะครับ
ทางภาคเหนือทางจังหวัดเชียงใหม่สนใจติดต่อที่คุณมารุตเลยบอกเบอร์เลยครับ
ครับผมผมดีเจดอกรักนะครับคลื่นวิทยุ เก้าสิบจุดห้า นะครับอำเภอพร้าวก็ศูนย์แปดเจ็ดนะครับศูนย์แปดเจ็ดนะครับหนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งสามสี่แปด ศูนย์แปดเจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งสามสี่แปด ครับ
ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นคำยืนยันของเกษตรกรนะครับผู้ดูแลรวมถึงผู้ที่ได้แนะนำให้กับเกษตรกรได้ใช้กอแก้วนาโนสองเกลอมาตรจันทร์ครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดสนใจที่จะทำการทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเป็นเกษตรอินทรีย์
ครับ ครับ อืม
กอแก้วนาโนจะเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของท่านนะครับสำหรับวันนี้ครับทางรายการเกษตรกรตัวอย่างก็ต้องขอบคุณทางคุณสุภาพและก็ดีเจมารุตนะครับที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ในการใช้กอแก้วนาโนกับพืชผักต่างๆหลายชนิดขอบคุณครับ
ช่วยได้ ครับ
ครับผม
อืม
ครับและก็ต้องถือโอกาสนี้ลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม มะนาวที่นี่ขนาดออกนอกฤดูยังดกขนาดนี้ และในฤดูจะดกขนาดไหน แถมปัญหาเรื่องโรคแคงเกอร์และแมลงยังไม่มาให้กวนใจอีกต่างหาก เห็นแบบนี้ก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์กอแก้วนาโน ชนิดน้ำและชนิดแคปซูล อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ปลอดสารพิษ ต้องกอแก้วนาโนชนิดน้ำและชนิดแคปซูลเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ สนับสนุนโดยสารปรับปรุงดินกอแก้วโกแคทวัน สูตรมหัศจรรย์ชนิดเม็ดกอแก้วนาโนชนิดน้ำช่วยเพิ่มผลผลิต ป้องกันโรคป้องกันแมลงได้อย่างสมบูรณ์แบบ และกอแก้วนาโนชนิดแคปซูลหนึ่งไร่ใช้หนึ่งเม็ดใช้ไม่ดียินดีคืนเงิน
กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพลไกลสังคม